นี่นี่นี่ดู
ไหนโชว์โชว์หน่อยดิชิน
โชว์
โชว์โชว์แม่แรงให้ดูหน่อยดิ
ไม่มี
Tenn Oou Duo Power by Tros สวัสดีครับ ผมเต้นนะครับเทนเซอร์เอ่อวันนี้เป็นหนึ่งในทริปที่ผมรอคอยเลยนะ เพราะว่าเราจะขับ Cayenne ข้ามไป laos ซึ่งเราก็มากันเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นเป็นแก๊ง rendrive เอ่อ Renn Glamper นะครับ ก็จะมี Cayenne เยอะอยู่ แล้วก็มี G-Wagon คันหนึ่งมี Defender เก้าสิบ คันหนึ่งมี Land Cruiser คันหนึ่งอะไรเงี้ยที่เหลือก็จะเป็น Cayenne ทั้งหมด มีหลากหลายรุ่นมาก เดี๋ยวตอนเย็นคุณหนูจะตามมานะครับ ก็จะเป็น Tenn Oou Duo พรุ่งนี้เราจะข้ามไป laos นะครับ เราอยู่บนก่อนแล้วก็ขับเที่ยวเล่นแถวๆนี้น่าจะแบบไปดูร้านกาแฟกาแฟขับชิลๆอะไรเงี้ยมีภาพสวยๆไปให้ดูแล้วกัน โอเคไป นี้ก็ถึงร้านกาแฟร้านแรกครับ บ้านการเวลาใช่ไหม
ความทรงจำพี่
อ๋อบ้านความทรงจำไม่ใช่การเวลาความทรงจำ
ความทรงจำคาเฟ่
ความทรงจำคาเฟ่ แต่ว่าทางที่ขับเข้ามาสวยมาก ชิวๆเลย อ๋อนี่มาถึงแล้วปั๊บหาแต้ม นี่แบบว่า โอ้ดูดีฮะดูดีฮะตอนนี้เป็นทางออกเราก็เข้านะครับ ตอนนี้กินข้าวกินกาแฟเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะลอง ขับรถเล่นๆไปที่ สามพัน โบกดูนะว่ามีจุดถ่ายรูปอะไรไหมอะไรเงี้ยก็แล้วก็มีหลายๆคนที่ไม่เคยไป ก็ ขับไปประมาณน่าจะสักชั่วโมงหนึ่งไปเรื่อยๆชิวๆอากาศร้อนมาก ไป อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
อะไรหล่นใส่หลังคาไม่รู้
พี่รู้จักมะขามไหมครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่ สามพัน โบกแล้ว รถคุณชินเซ็นเซอร์ ไฮเซนเซอร์หลุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็กำลังใส่กลับเข้าไปอยู่ พอหลุดแล้วมันหน้ามันฟุบลงมาก็เลยใส่กลับเข้าไปมันก็กลับขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราจะ ขับรถเข้าไปถ่ายรูปเล่นกันข้างในสวยมากสามพันโบก คู่มงคู่มือมาพร้อมนะครับ ดูนี่นี่นี่ดู
ไหนโชว์โชว์หน่อยดิชิน
โชว์
โชว์โชว์แม่แรงให้ดูหน่อยดิ
มีทุกอย่างทุกอย่าง
ไม่มี
<laughs> มีทุกอย่างยกเว้นแม่แรง
เออแม่เมื่อกี้ไม่ได้ของหนูนินมามึงก็อยู่นี่เลย
อันนี้มีปั๊มลม ปั๊มลม ถังดับเพลิง แบตเตอรี่ก้อนที่สอง แล้วนี่เสียบเสียบปลั๊กได้นี่
เสียบปลั๊กอันนี้ไฟร้อยสิบนะครับ
ไฟร้อยสิบนี่
ถ้าสองร้อยยี่สิบคือตัวนี้
นี่ แล้วก็มีสองร้อยยี่สิบตัวนี้
เดี๋ยวชงกาแฟได้
อันนี้ก็เป็นเครื่องทำกาแฟ ไม่ใช่
ใช่มีเครื่องกาแฟด้วย
อ๋อใช่เหรอมีอยู่ข้างในด้วย
เนสเปรสโซ่
ไปไป โอ้โหโซ่
ยางแตกนี่จบไปนะติดเลยนะ
มันยิ่งกว่าบ้านอีก
มีวักไอเนี่ย
จะขอเข้าไปถ่ายรูปนะครับ เล่นๆกันก็ปกติเขาไม่ให้ครับ แต่ว่า เราก็ขอไว้เขาก็โอเคได้อยู่ น่ารักมาก นี่ครับเราขับตามพี่มอไซค์ไป ไม่ได้อยู่ดีๆจะเข้ามาเองนะฮะ อากาศเย็นสบาย
หนาวหนาวเย็นเย็นนิดนึง
หนาวหนาวร้อนร้อนชอบกล พอร้อนร้อนรถก็สตาร์ทติดยากด้วย อ่าโอเคโอเคก็ชิวๆก็ว่าไงฮะ
หนาวสั่น ร้อนครับแต่สวยดีครับสวยดีสวยดี
วันนี้ก็ครบเลยอ่ะขึ้นเครื่องบิน นั่งรถลงเรือสามอย่างครบฮะวันนี้ชิลมาก นี่เราก็ออกจาก สามพัน โบกแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปร้านอาหาร ระหว่างทางเราจะแวะเติมน้ำมันก่อนแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็ใครมีถังสำรองก็สต็อกถัง
มีใครได้ยินรอผมไหมครับ รถเป็นไงบ้าง
รถผมโอเคครับเต้นครับ
โอ้น่ารัก
เราตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปร้านอาหาร จะแวะปั๊มน้ำมัน เพื่อจะเติมน้ำมันให้เต็มถังทุกคันแล้วก็ใครมีถังน้ำมันสำรองมาก็เติมเผื่อไปด้วย สต็อกของน้ำดื่มของกินเล่นอะไรในรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แวะทานข้าวเสร็จแล้วก็กลับเข้าโรงแรมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะข้ามไปลาวแล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆตามไปอีกสี่คนนะครับก็มีคุณอู๋คุณพอคุณเอแล้วก็แก๊ปนะครับมาอีกสามคนก็จะเป็นทั้งหมดรู้สึกจะประมาณเอ่อสิบ สิบห้าคันนะครับก็พรุ่งนี้ก็จะข้ามไปฝั่งลาวก็น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ดูแล้วก็ผมเองก็ตื่นเต้นเพราะไม่เคยไปเหมือนกันทางนี้คราวที่แล้วที่ไปทริปเวียดนามเราก็แค่ขับผ่านลาวอย่างเดียวแต่พรุ่งนี้เราจะแบบไปเที่ยวน้ำตกไปอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูว่าจะจะสวยขนาดไหน ถึงแล้วครับแพลำโขงร้านอาหารเย็นแต่ว่าสรุปคือไม่มีปั๊มเลย ก็เลย น่าจะหาปั๊มเติมพรุ่งนี้ละมั้ง ไป หิวข้าว โอ้สวยว่ะ
พี่เต้นแม่ง ไม่ตื่น ชอบหาว่าผมมาสายตัวแม่งเองไม่ตื่น วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ เราเราเริ่มออกจากฝั่งไทยกันที่ ด่านช่องเม็กนะฮะนี่เราอยู่โรงแรมทอแสงเฮอริเทจนะครับ เคยมาเที่ยวที่นี่ตอน Amazing Thai เททีหนึ่งละเมื่อสักปี สองพันสิบแปด มั้งเขาก็มีการปรับปรุงต่อเติมนิดหน่อยนะครับ ก็สวยงาม วันนี้ช่วงนี้อาจจะน้ำน้อยนิดนึงนะครับ ก็ ทำให้เห็นพวกเนินดินกลางน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย Amazing มากนี่คือลาวแล้วนะ นิดเดียวก็คือลาวแล้ว สวยมากๆนะครับ ก็บรรยากาศดีครับตอนเช้านะครับ ก็ใครว่างก็แวะมาเที่ยวกันเดี๋ยว ไปดูกันว่าวันนี้เอารถ สิบหก คันข้ามด่านลาวเนี่ยไทยลาวเนี่ยจะทุลักทุเลขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเคฮะนี่ผมก็ออกมาก่อนนะ ออกมากับพี่ตีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแวะปั๊มก่อนแล้วก็จะแวะเซเว่นก่อนที่คนมันจะมากองกองกันจะได้จะได้ไม่ช้าระหว่างที่คุณหนูนั่ง แดกแสงตอนเช้าอยู่นะครับ ผมก็รีบออกมาจัดการนู่นจัดการนี่ให้มันเสร็จ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราก็จะข้ามด่านไปลาว แล้วก็ไป adventure กันต่อ ไป
ข้ามด่านให้ได้ก่อนเรื่องของเรื่องที่เหลือว่ากันที่หลัง รอบนี้มีหมวกนะครับ มีหมวกออฟฟิศนะครับ เป็น Renn Glamper อ่า อุ้ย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 เลนเลน กล้องก็จะถ่ายรถก็จะขับนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ว่าเราจะรอดหรือเปล่า
ต้องสองคนเหมือนกันปะ ควรจะนะขอบคุณครับ เป็น gramper นะครับ เรียบแล้ว
ไม่เห็นเรียบเลย
เมื่อวานนี้เป็นไงบ้างฮะ
โอ้โห ร้อนครับแต่ว่า
วันนี้วันนี้ก็ดู
น่าจะละลายใกล้ๆกันแหละพี่
จะร้อนเท่าเดิม แล้วคุณได้หมวก Renn Glamper ที่คุณอู๋ก็ทำมายัง
ได้แล้วครับเลือกไปแล้วครับพี่
อาจจะเป็นข้อดีของเขาอย่างเดียวก็คือเขาเอาของมาให้เรา
จริง
มาก็สาย <laughs>
อย่างเดียวเลยฮะ โอเค
โอเคอะเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ใช่
ไปไปขึ้นรถเปิดแอร์ป่ะ
ร้อนแต่เช้าแล้ว
โอเคไปยังเนี่ยอูอยู่ไหนเนี่ย
เซเว่นมันอยู่ตรงไหนวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องเน็กแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะไปเจอกับคนที่จะพาเราข้าม ไปนะครับก็ ไม่น่าจะมีอะไรมั้งเพราะเราก็ผ่านกันมาทำแบบนี้กันมาสองสามรอบแล้ว น่าจะโอเคแต่ผมไม่เคยผ่านช่องนี้นะไม่ไม่เคยข้ามผ่านด่านด่านช่างด่านอะไรนะช่องเน็ก อ่าก็เดี๋ยวลองดู ก็ดู busy เหมือนกันนะ
ก็ลงมาทำเอกสารกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเอกสารกันนะครับ ผ่านแดน ตอนนี้อยู่ที่ด่านนะกำลังจะผ่านแดน
พี่เรามีอะไรเดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะพาไปซื้อ
เออถ้าไปซื้อไปใส่ iPad ไว้ก็ดี
อูมันปล่อยไวไฟ ออกมา
แต่ถ้าใครจำเป็นต้องใช้เบอร์ที่ต้องเปิดโรมมิ่งเอา
พี่เก่งก็มี
แต่ถ้าใครจะใช้แค่เน็ตก็ซื้อซิม
วันนี้เราล็อกสปอนเซอร์เรามาเที่ยว สปอนเซอร์มานี่ที่สปอนเซอร์
เนี่ยโดนแน่เลยอ่ะ
วันนี้เราพาสปอนเซอร์มาเที่ยวครับ
อันนี้เราพยายามจะหาสปอนเซอร์เพิ่มอยู่
รู้ตัวหรือยังครับพี่
โอ้ยอยู่นู้นอยู่นู้นนู้น
Impact นะครับ Impact
วันนี้เราพาสปอนเซอร์เรามาเที่ยว
โอ้ยพ่ออย่าทำเป็นอย่างนี้นะมาโคกันโคกัน
เขารักเขารักพี่ไปไม่ได้ผม
เรายืนอยู่ตรงนี้ดี
เออไปยืนตรงนั้นเหรอโอเค
ปลอดภัย พอนี้ปลอดภัย
อย่างนั้นต้องหลบ
พอ
พี่เอครับพี่เอมาลาวกี่คนแล้วครับ
เออมาหลายที่แล้วครับ
สองรอบที่สองนะ
รอบที่สองปีนี้ครับ
ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเที่ยวลาวได้บ่อยข่นาดนี้นะ
ใช อืมอย่างนั้นแหละ
ที่มาอ๋อข้ามมาแล้วทีนึงนี่
ใช่พี่มึงไม่ได้มาไงมึงเบี้ยวอ่ะ
เออ แล้วเมียเมียกูก็จะไม่รู้ว่ากูจะต้องมาด้วยเออ มันมีคนบางคนเออใช
ไอ้อูใช่ไหมพี่
่
ผมก็ว่าเนี่ยแม่ง
ความผิดผมอีกแล้ว
ไม่ได้เรื่อง
อ่ะครับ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 
หรือเปล่าเฮ้ยจริงอ่ะ
ดับเบิลบี ดับเบิลบี
ไม่ไม่ไม่มันคือแบบเขาให้ยืนเข้าแถวอย่างนี้
อ๋อแล้วทำไมมันมีแต่เกือกอ่ะ
ให้หันทางนู้น ก็เป็นกีบไง
ยืนเข้าแถว
อ๋อเหรออ๋อ
เป็นกีบเป็นกีบ
เองแล้วนี่ก็ข้ามด่านไทยมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ด้านฝั่งลาวที่นี่ด่านนันเน็กไม่มีสะพานมิตรภาพนะไม่มีข้ามแม่น้ำลาวเพราะว่าจริงๆอ่ะเราข้ามฝั่งลาวอ่ะเราไปเจอเราจะไปเจอเขตแดนลาวที่เคยเป็นของไทยแต่เสียให้กับฝรั่งเศสไปให้ฝรั่งเศสไปแล้วกันนะครับอ่าก็เป็นประวัติศาสตร์นิดนึงก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็ ตื่นเต้นครับผมว่าคราวที่แล้วที่ผมไปลาวผมประทับใจอ่ะน่ารักเป็นประเทศที่น่ารักคนน่ารักอะไรเงี้ยน่าจะสนุก
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I, I, I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now.
รอตั้งแถวไปเรื่อยๆแล้วก็ ค่อยๆทยอยเอาพาสปอร์ตเข้าไปสแตมป์กัน แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์เบอร์แต่รถแต่ละคันก็ step เดียวกันกับตอนเราไป เวียดนามนะครับคือรถทุกคันก็จะมีเบอร์ติดไว้ให้เพราะว่าจะได้บอกได้ว่าเบอร์ไหนคันสุดท้ายคันแรกคันหลังอะไรเงี้ยเรียงเบอร์กันอะไรเงี้ยก็จะได้ control กันง่ายๆเพราะว่าตอนนี้ก็ไปมาก็มีสิบเจ็ดคันเหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้น้อย
ไปฝรั่งเศส อาทิตย์หนึ่งยังไม่กลับบ้านเลย
เออ
ฮัลโหล
เฮียกูขอไปแค่คืนเดียวกูก็เก่งแล้วนะ
จริงป่ะ
<laughs>
ลงเอาไว้ลงเอาไว้
โอ้
อ๋อเหรอเก่งแล้วเหรอเยี่ยคืนเดียวมึงมึงรอดแล้ว
ลง เออ
ใช่พี่นี่ก็เยี่ยมแล้วเราก็บอกมาทริปใช่ไหมพี่มีมีพี่ๆทุกคนน่าไว้ใจทั้งนั้น
ใช่ไหม เออ
ใช่ไหม
นี่คือแสดงว่าปกติเมียมึงนี่ไม่ไว้ใจมึงเลย
โอ้ไว้ใจ
ต้อง
อ๋
อยู่แล้ว
อาศัยพวกกูสร้างเครดิต
อ
ใช่
เออ
โอ้ยพวกพี่ทำผมเสียเครดิต
โอ้เมื่อวานเย็นมึงต้องถ่ายรูปส่งมาให้เมียอยู่เลย
เออ
เอ้ยเอาพี่เอพี่เอถ่ายรูปหน่อยเป็นหลักฐาน
นี่พี่ผมว่ามีดีกว่าคนมี Apple ติดตัว
สามร้อยหกสิบองศา
นี่ สามร้อยหกสิบองศา โชว์นี้
เช็คได้ตลอดปลอดภัยแน่นอน
เหรอ
<laughs>
ลุง
อะไร
มาทำอะไรอ่ะ
มาข้ามด่านไง เดี๋ยวก็จะข้ามด่านไป laos แล้ว ก็ตอนนี้เข้ามาใน laos แล้วเอ่อก็ไม่เหมือนเส้นทางที่เรามาคราวที่แล้วนะ อันนี้มันจะดูดูเจริญกว่า ก็คือน่าจะดูเจริญกว่าด้วย แล้วก็ เอ่อนี่เดี๋ยวจะมีขึ้นทางด่วนคือด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแวะซื้อของ ก็เอ่อ เข้ามาก็เหมือนเมืองไทยแหละ แต่ว่าเราต้องขับอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไร ขับไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็แวะซื้อของ แล้วก็ ผมมีเอานี่พูดจริงนี่มากันแบบ
กลางขบวนกลางขบวนมีรถ laos แทรกไหมครับ
ตอนนี้ก็มากันแบบไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าทำอะไรวันๆน่ะเขาก็เตรียมไว้ให้แล้วล่ะ แต่ว่าก็ไม่มีใครได้ดูละเอียดแล้วเท่าไหร่ก็มี คุณภูริเขาช่วยวางแผนไว้ให้ประมาณนึง แต่ว่าเราน่าจะไปน้ำตกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไปทางที่มัน ที่มันเข้าแบบไป trail ไปอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับคงไม่ได้โหดร้ายอะไรมาก แล้วก็ กะจะไม่รู้ว่าโชคดีหรือไม่ดีที่ฝนไม่ตก เพราะว่า มันร้อนมาก แต่ว่าถ้าฝนตกทางก็จะเละมากก็แล้วแต่ ยถากรรมแล้วกันว่า มันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สต็อกของ ยังไม่ได้ซื้อน้ำซื้ออะไรแต่ว่ามีทุกคนก็มีเตรียมมาแหละแต่ว่าอยากจะมีขนมขนมอะไรติดรถไปสักหน่อยเนี่ยเตรียมตัวมาไม่ค่อยดีเอาจริงๆแล้ว แต่คราวนี้ feel ที่ดีอย่างหนึ่งพอเอา Cayenne มาเราเลยไม่ต้องแบบกังวลกับเรื่องถนนมากอะว่ามันจะแบบมีหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ย แต่ว่าเส้นเนี้ยก็ดูดูน่าจะดูโอเคนะ ดูเขาแบบว่าดูแลแบบมีการแบบปะเปิดถนนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนเส้นเส้นคราวที่แล้วที่เราไปเวียดนามนะครับ แต่ว่านั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเราเป็นถนนแบบ local road จริง ๆ ที่แบบว่า พุ่งข้ามตัด laos ไปเลย แต่ว่าคราวนี้เราก็จะมา มาเดินทางมาเที่ยวเล่นอะไรเงี้ย ตรงนี้ข้างๆก็จะมีวัวมีอะไรแต่ก็จะมีรั้วมีอะไรนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนเส้นนั้น ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงก็สนุกดีครับ so far so good
โทรศัพท์มีสองซิมนี่ใส่ได้เลยใช่ไหม
ใส่ได้เลย
เพราะตอนไปมาเลผมก็อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
อันเท่าไหร่อ่ะอันเท่าไหร่
เอาโตเจ็ดกิกหรือโตห้ากิก
ไม่ไม่ไม่ฮัลโหล
ฮะ
ให้ข้างหลังเอาเลยเอาเลยบอก เอาปีเทละขั้นที่ว่าเก็บให้ขั้นหลังเดี๋ยวเลยเลย ฮะ ให้ขั้นหลังเอาเด้อ
เอาเลยบ่
ยกไปยาวเลย อันนี้เราเสียค่าผ่านทางค่ะ มันจะเป็น ค่าถนนทุกเส้นในในในนี้จะมีเส้น สามเส้นที่เราไปจะมีค่า ปี้นะคะปี้ก็คือ
โอเคครับ
เป็นค่าทางด่วน
เราก็เกือบลืมไปนะว่าที่นี่แม่งต้องระวังสัตว์ด้วย วัวแพะข้ามถนน เหมือนเดิม ตรงนี้แบบถนนสี่เลนหมดเลยอ่ะไม่เหมือนตรงที่เราไปคราวที่แล้วนั้นถนนสองเลนอย่างเดียวนี่ก็ถือว่าโอเคนี่ก็ถือว่าเป็น freeway นะ เมื่อกี้เขาบอกขึ้นทางด่วน นี่ผมมีไกด์นั่งมาด้วยเลยพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์
สวัสดีครับ
<laughs> ไปไหนเนี่ยพี่เราไปไหนเนี่ย
โปรแกรมนี้เราจะขึ้นบนเขานะครับเพื่อที่จะไปชมวิวเมืองปากเซซึ่งบนเขานี้จะมีวัดที่วิวสวยๆนะครับชื่อวัดภูสะเล่านะครับ มองลงมาก็จะเป็นวิวเมืองปากเซสะพานข้ามแม่น้ำโขงก่อนเข้าเมืองปากเซนะครับถนนขึ้นไปนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตระยะทางอยู่ประมาณห้ากิโลนะครับขึ้นได้สบายนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ
น้อง น้อง
ครับ
ทำไมอ่ะ น้องทำไมอ่ะ
เรามาสักการะ
หมวก
พุทธรูป
หมวกใส่มันดีๆกว่านี้หน่อย
เอาจริงเหรอ
โอ้พี่หมวกมันเล็กไปเปล่าวะทำไมมันใส่ผมใส่แล้วฟิตจังเลย
ฮะ หมวกใส่ฟิต
ใช่พี่
หัวมึงโตขนาดนี้ไหนมึงลองใส่ให้ดูดิ ไหน
เปลี่ยนสีหมวก
อ่ะก็ยังใส่ได้นี่เออโอเค
เปลี่ยนได้ใช่ไหม
คาวบอยคาวบอยหน่อย หมวกฟรีฮะอย่าคิดอะไรเยอะฮะ
สองร้อยพี่
เอาเหรอ ใครใครคิด
โอ้โหคิด
เป็นกูกูไม่จ่ายมันอ่ะ มันทำมาบังคับขายอย่างนี้มันไม่ถูกต้องหรอกก็เอาไปเลยไม่ต้อง
เออจริงที่งั้นเดี๋ยวผมขออีกใบก็ได้ฮะพี่เอาคนละใบไหมพี่
โอเคเหมือนมันมาโหดับว่ะ
ตอนนี้รถติดปกติหรือยังพี่
ยังครับยัง หลังจากที่ถลุงมานาน
ลุยป่าคอนกรีตมาครึ่งวัน
ใช่ ครับมันก็เป็น adventure อย่างหนึ่งนะ <laughs> ก็ก็ไม่สนุกหรอกเพราะร้อนมาก แต่ว่าอาการมันเริ่มแปลกๆมา มันเป็นอาการเดียวกับที่เคยเป็นตอนไปเที่ยวกับคุณภูริตอนนั้นอ่ะ คือพอมันร้อนแล้วจะดับรถแล้วจะกลับมาสตาร์ทแบบรอไม่นานอ่ะมันจะสตาร์ทติดยาก ซึ่งผมก็เห็นวี่แววแล้วว่ามัน มันประหลาดประหลาด แต่ว่าก็ขับมาได้เรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงช่วงนี้ครับ มันจะเริ่มแบบเหมือนรอบต่ำอ่ะไม่ดี ก็พอไปสักพักก็ดับ ก็ลองสตาร์ทก็ติดติดแล้วก็ดับ แล้วก็เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเอ่อลากไปก่อน เพราะตอนนี้มันร้อนมาก ลากไปก่อน ลากไปที่ร้านกาแฟใกล้ๆตรงเนี้ย แล้วลองให้รถเย็นลงมาดู ถ้าเย็นแล้วสตาร์ทติดได้ ก็น่าจะขับไปที่โรงแรมเลย เพราะว่าจากตรงนี้ไปโรงแรมไม่ได้ไกลหรอกแค่ยี่สิบกว่าโลเอง มันก็น่าจะไปต่อได้ เอ่อก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย ใกล้แล้วล่ะ
เราตอนนี้เรามารวมอยู่รถคันเดียวกันละ
ก็ตอนนี้
เหตุเพราะ
เพราะว่ารถตอนนี้สตาร์ทไม่ติดดับไปเองเฉยๆเมื่อกี้เอ่อก็เลยตอนนี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้เปิดฝากระโปรงไว้ลองให้มันเย็นดูเพราะว่าอาการมันเคยเป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยตอนไปแบบภูริอะแต่เหมือนมันซ่อมหายไปแล้วอะเอ่อก็เลยเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไง
ล็อกรถยัง
ล็อกแล้วแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เหมือนรู้สึกว่าแม่งอาจต้องยกยกรถกลับ <laughs> ไม่ตั้งแต่แบบออกเอารถเก่าออกทริปมาไม่เคยนะนี่อาจจะเป็นครั้งแรก ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นไงลุ้นๆเอาแต่ว่าเมื่อกี้คุยกันไปแล้วว่าถ้ามันสตาร์ทติดอ่ะแล้วขับได้ก็กลับไปทิ้งไว้โรงแรมเลยวันสองวันก็เก็บมันไว้อย่างนั้นนะแล้วก็ขับกลับก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง Tenn Oou Duo Power by Tros.